ที่เห็นแล้วก็ที่มอบรางวัลนี้ให้พวกเราทั้งสองคนครับผม
ครับ ผมก็ขอขอบคุณแรงเชียร์จากแฟนๆ จากผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับ ที่เอ่อทำให้พวกเราเนี่ยได้รางวัล Outstanding Couple of the Year นะฮะ ก็เป็นรางวัลแรกของพวกเราเนาะที่ได้คู่กันนะครับ ก็ดีใจมากๆเลยนะฮะ
เล่นคู่กันเรื่องแรกก็ได้เลยมันไม่ธรรมดานะ
อืม
เคมีมันต้องขนาดไหนยังไงเออ
ว่า ผมว่าจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายๆอย่างด้วยแหละ
เออครับ
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาพบทอะไรอย่างนี้เนาะมันก็ทุกๆอย่างมันมันมันส่งกันมากกว่าครับในส่วนของการแสดงของเราเราก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เติมเต็มให้มันมีโอกาสทำให้แฟนๆได้เห็นถึงความ
ครับ
ความความ outstanding ออกมาครับผม
Outstanding ครับ
ใช่ครับ
ก็ คือจริงๆก็ต้องขอบคุณยูโรนะ จริงๆผมแบบพูดจากใจเลยนะ รู้สึกขอบคุณ partner ผมมากๆที่เขาทุ่มเท แล้วก็เป็นคนที่ ทำงานด้วยง่ายมากๆ คือตั้งแต่วันแรกที่ทำงานด้วยกันเนี่ยรู้สึกว่ายูโรเป็นคนที่แบบเออเฮ้ยมีอะไรเราคุยได้เลย เราสามารถแบบเปิดใจสามารถเอ่อมีทำงานร่วมกันได้อย่างง่ายดายนะครับก็ขอบคุณน้องมากๆครับผม
นี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณเช่นกันครับ
ครับผม
ครับ
อ่ะพอมาในเวนี้แล้วเป็นยังไงบ้างหลายคนก็เรียกร้องว่ามันไม่พอหรอกแค่เรื่องเดียวนี่
เป็นแฟนเรียกร้อง
มันต้องไปต่อแล้วมันต้องไปต่อแล้ว
ต้องไปต่อใช่ไหม
เรื่อง
สักสิบเรื่องเลยเหรอ
สิบเรื่องเลยเหรอ
เลยเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอเอาเรื่องที่สองก่อน
เอาเรื่องสองก่อน
อ่าเรื่องที่สองก็รอ
มันพอจะมีความเป็นไปได้ไหม
ความเป็นไปได้แน่นอนว่ามันมีอยู่แล้ว
ครับ
ครับผมแต่มันจะเป็นไปได้หรือเปล่านี่ไม่รู้
อ้าว
อีกคนละเรื่องกัน
เอาใหม่สิยูโร
ฮะ
อธิบายความเมื่อกี้ใหม่ก่อน
อ่ะมันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปได้แต่จะเป็นไปได้หรือเปล่า
อ่า ไม่รู้
ไม่รู้
เออ จะเร็วๆนี้ไหม
ก็
ก็ขึ้นอยู่กับว่าแรงเชียร์เยอะแค่ไหน
เฮ้ยอย่าอย่าไปพูดอย่างนั้น
อ่าไม่ใช่เหรอ
แรงเชียร์มันมี
อ๋อเหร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 อ
ใช่ใช่ใช่
แต่เราได้ได้รางวัลนะ
อ่ะก็ ก็จริงๆก็อาอาจจะมีแหละผมว่าอยากให้ทุกคนทุกคนได้
ครับ ครับมีโอกาสแหละ
ผมบางทีบางอย่างนะเราก็ไม่สามารถพูดได้นะครับผมก็อยากให้ติดตามแล้วก็รอรอเชียร์กันรอลุ้นกันแล้วก็ระหว่างนี้ก็อยากให้โฟกัสที่ผลงานของแต่ละคนนะตอนนี้แต่ว่ายังมีโอกาสได้ร่วมงานกันตลอดอยู่แล้วแต่ในใน
ครับ
part ของซีรีส์หรือละครเนี่ยผมก็ว่า อยากให้ทุกคนรอก่อนใจเย็นซีรีส์เพิ่งจบเนาะ
ครับ
ครับผมก็อยาก ให้เชียร์พวกเราแบบนี้ไปก่อนครับผม
อย่าเพิ่งคาดหวังอะไรครับ
ใช่ครับ
ว่าถ้าไม่คาดหวังเนี่ยแล้วมันพอมันมีจริงๆอ่ะมันเซอร์ไพรส์
อ่า
เออ
อ่า ครับอย่าเพิ่งคาดหวัง
ซึ่งหลังจากที่แบบซีรีส์จบก็ยังมีงานที่ต้องทำร่วมกันอยู่
มีมีครับก็
มีเรื่อยๆครับ
มีมีเรื่อยๆก็มีโอกาสได้ได้ได้ทำงานหรือว่ามีโอกาสได้รับงานตามที่ต่างๆอยู่เรื่อยๆเหมือนกันครับก็ฝากแฟนๆคอยชมคอยเชียร์แหละเพราะว่าทางตารางมันก็จะออกมาเรื่อยๆอยู่แล้วครับ
ครับ
อ่ะแล้วงานต่างประเทศมีไหม
ผม งานต่างประเทศก็จะมีชาย World Tour ชาย
อันนี้มี
World Tour ก็จะเป็นรวม นักแสดงชายเกือบเกือบสิบคนนะครับผมก็ก็จะ
ครับ
เรียกว่าไป ทัวร์ไปเจอแฟนๆอินเตอร์ซึ่งเป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันเนี่ย
คือตอนเนี้ยที่ confirm แล้วมีมาเก๊านะครับแล้วก็มีบราซิล
อ่ามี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 ไทเปด้วยเนี่ย
ใช่นี่ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะฮะก็เราเราก็รู้สึกตื่นเต้นไม่แพ้แฟนๆเลยนะฮะ
ครับผมยังพูดอังกฤษไม่ได้เลยตอนนี้
ซึ่งเช็คเช็ค feedback แฟนๆพอเวลาเราประกาศไปแล้วว่าเออเราจะมีไปที่นั่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเหมือนเหมือนจะยังไม่เหมือนจะยังไม่ประกาศ
อ๋อยังไม่ได้ประกาศ
อ๋อตอนนี้ยังไม่ประกาศ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ้าวยังไม่ได้ประกาศเลยทั้งประเทศเลยเหรอ
ใช่แต่ว่าประกาศเพราะคนนี้แหละฮะ
อ๋อนี่นี่คือประกาศครั้งแรก
ไม่ มาเก๊าประกาศแล้ว
<laughs> อ่ะเหรอ
มาเก๊าประกาศแล้ว
เอามาเก๊าประกาศแล้วแต่
ประกาศแล้วประกาศแล้ว
แต่บราซิลยังไม่ได้
บูโร
บราซิลนั่นน่ะสิ
บราซิลประกาศไปยัง
กำลังจะกำลังจะอะไรนะ
อะ
บราซิลประกาศไปยัง
ไม่แน่ใจแล้วตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรก็
พูดไปก่อน
อ่าไปอะไรไปอะไร
พูดพูดไป อ่ะพูดเล่นนะเมื่อกี้เมื่อกี้พูดเล่น
ไม่แต่ก็ถือเป็นครั้งแรกของเราสองคนใช่ไหม
ใช่
อ่าที่
ไปเจอแฟนๆ
ก็คือก็
จะได้บิน
ในประเทศ
ก็เห็นเห็นว่ามีมีค่อนข้างที่จะหลายประเทศเหมือนกันสำหรับ
ครับ
World Tour ก็ตื่นเต้นแล้วก็เป็นครั้งแรกของพวกเราด้วยที่จะมีโอกาสได้ไปร่วมเจอกับแฟนๆต่างประเทศ
อืม
ซึ่งมันก็อะไรใหม่มากเพราะว่าผมก็ต้องยอมรับว่าผมก็เป็นพระเอกช่องเจ็ดเนาะอันนี้ก็เป็นพระเอกช่องช่องไหนมาก่อน
ช่องช่องวันมาก่อน
ช่องวันมาก่อนช่องห้า
ช่องวันมาก่อน
ครับ
มาก่อน ก็มีโอกาสได้
ช่องห้า
ช่องห้า
ก้าวเข้าไปสู่ ช่องห้าช่องวัน
ครับ ครับ
อ่าเราเราก็เลยแบบ
ได้ลองอะไรใหม่ๆคือคือคือถ้าเป็นพระเอกช่องอ่ะเราคงเรื่อง
ตื่นเต้นมากๆครับผมก็เป็นเออ
World Tour เนี่ยเราอาจจะยังมองไม่เห็นนะครับแต่ว่าพอไม่ได้มาทำอะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นอ่าประสบการณ์ใหม่ๆที่พวกเราก็รู้สึกว่าอยากจะสนุกไปกับมันนะครับ
Yes.
มีเตรียมตัวอะไรกันบ้างครับแบบเรียนภาษาหรือแบบหรือจะเอาโชว์อะไรไปโชว์
ภาษา เอาแล้ว
อ่ะโชว์ภาษาจีนสิ
เออหรือตอนนี้เราเตรียมตัวประมาณไหนแล้ว
โห อยู่ๆก็ส่งมาเลยเหรอ
โชว์โชว์ภาษาบราซิลสิ Olá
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 เอาแปลว่าเราต้องไปซ้อมเราต้องไปซ้อมกันนิดนึงเพื่อ
<laughs>
ครับ
เอาใจแฟนๆ
ครับผมผมต้องซ้อมครับต้องซ้อมต้องซ้อมดีๆเลยแหละ
ครับ
เพราะว่าก็อยากให้แบบเราไปประเทศไหนก็อยากให้ แฟนๆชาวประเทศนั้นประทับใจในสิ่งที่แบบเราเตรียมไปให้เขาครับ
ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวถ่าย insert กันลูก
อ่ะ
พี่แบร์ต้อง
ใช่ครับ